สุโข
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปที่เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุล และก็กราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติ ญาติพี่น้องทุกๆท่านที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลตั้งแต่ชุดที่หนึ่งจนถึงชุดสุดท้าย และทางเจ้าภาพต้องขอกราบประทานอภัยท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ไม่สามารถจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้าได้ครบทุกท่าน วันนี้ทุกท่านตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน มาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณแม่ยุ่นปวะเคสังผู้วายชน วันนี้ทุกท่านจงรักษาจิตให้ใส รักษาใจให้ดีขอเพียงเท่านี้ท่านได้บุญ วันนี้เรามาทำบุญด้วยใจ สาธุ กับผู้ช่วยพิธีกรเก็บผ้าบังสุกุลพร้อมเก็บผ้าภูสายงเลยนะครับ กับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อจากนี้ไป กระผมจะนำเรียนชีวประวัติพอสังเขป ของคุณแม่ยุ่นปวะเคสังผู้วายชน ให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับฟังพอสังเขปเพื่อเป็นวิทยาทานลำดับต่อจากนี้ไป กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านประธานในพิธี ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ร่างที่ปราศจากวิญญาณและนอนสงบนิ่ง อยู่บนจิตกาธานปรากฏณเบื้องหน้า ท่านทั้งหลายนี้ ก็คือร่าง ซึ่งอันไร้วิญญาณของคุณแม่ยุ่นปาวะเคสัง ซึ่งท่านได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันที่จะหวนกลับคืนมายังความเศร้าโศกเสียใจให้กับ สามี บุตรธิดาญาติมิตร กระผมซึ่งได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพให้เป็นผู้นำเรียนประวัติ และคำไว้อาลัยเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและลำลึกถึงเป็นวาระสุดท้ายก่อนที่ร่างศพจะถูกเพลิงเผาไม่เป็นจุลต่อไป กระผมขออนุญาต นำเรียนให้ทราบถึงประวัติของคุณแม่ยุ่นปวะเคสัง ดังต่อไปนี้ ชาติกำเนิด คุณแม่ยุ่นปวะเคสัง ถือกำเนิด เกิดเป็นลูกของคุณพ่อหมาสีเลิศคุณแม่สุขยงยศ เมื่อวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2489 มีพี่น้อง ร่วมบิดามารดา4 คนต่างบิดาอีก5 คน รวมทั้งหมด9 ท่าน ท่านที่หนึ่ง คุณแม่ยุ่นปวะเคสังผู้วายชน ท่านที่สอง คุณพ่อเสงี่ยมศรีเลิศถึงแก่กรรม ท่านที่สามคุณแม่เขียนดอมไทยสงฆ์ ยังมีชีวิต ท่านที่สี่ คุณแม่แก่นโพสาพิมพ์ ยังมีชีวิต ท่านที่ห้า คุณแม่สุวนิชสำริดถึงแก่กรรม ท่านที่หก นายวิจิตรงามปัญญา ถึงแก่กรรม ท่านที่เจ็ด นายสุพิษสำริด ยังมีชีวิต ท่านที่แปดคุณแม่บุญส่งวิเศษหอมยังมีชีวิต และท่านที่เก้า คุณแม่บุญอ้อมสำริดถึงแก่กรรม ประวัติด้านการศึกษา คุณแม่ยุ่นท่านสำเร็จการศึกษาชั้นป.4 ที่โรงเรียนบ้านดอนลี่ ตำบลสมอ อำเภอปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ พอเรียนจบ ได้ไปทำงานกับญาติและได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านโคกสว่าง อำเภอ แคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ ได้สมรสกับคุณพ่อสมดีปาวะเคสัง มีพยานรักด้วยกันทั้งหมด3 คน ดังนี้ บุตรคนที่หนึ่ง นายประยูรปาวะเคสัง ถึงแก่กรรม บุตรคนที่สอง นายไพฑูรย์ปาวะเคสัง ยังมีชีวิต และบุตรคนที่สาม นางสาวจันเพ็ญปาวะเคสัง ยังมีชีวิต ด้านการประกอบอาชีพ แรกเริ่มคุณแม่ยุ่นปาวะเคสัง ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา เคียงคู่ไปกับ สามีสุดที่รัก งานหนักก็เอางานเบาก็สู้ ไม่ว่าฝนจะตกหรือว่าแดดจะออก อากาศจะหนาวเย็นสักเพียงใด คุณแม่ยุ่นปาวะเคสัง ท่านก็ไม่เคยบ่น ท่านกลับยิ้มร่า และมีกำลังใจให้หายเหนื่อย คุณแม่ยุ่นปาวะเคสัง ถือคติที่ว่าชีวิตนี้ต้องสู้ สู้เพื่อครอบครัว สู้เพื่อสามีเพื่อลูก เพื่อให้ทุกคนมีอยู่มีกิน ไม่ให้หน่อยหน้าใครๆคุณแม่ยุ่นปวะเคสัง สร้างฐานะของตนเอง จนเป็นผู้มีอยู่มีกิน จนลูกๆหลานๆพูดอยู่เสมอว่าที่มีวันนี้ได้เพราะ คุณแม่ยุ่นปวะเคสัง แท้ๆวาระสุดท้ายการเจ็บป่วย ในอดีตคุณแม่ยุ่นปวะเคสังเป็นคนที่แข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรมากนัก จะมีบ้างก็เจ็บป่วย เล็กๆน้อยๆตามธรรมดาของมนุษย์โลก ที่เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย แต่ต่อมาชีวิตของคุณแม่ยุ่นปวะเคสัง ได้เดินทางมาถึงสถานีชีวิต แห่งการ แก่ชรา สังขารที่เคยแข็งแกร่งดังภูผา ก็กลับผุกร่อนและก็อ่อนแอลง ร่างกายที่เคยต้านโรคพยาธิได้ก็กลับเสื่อมถอยลง จนกระทั่งเมื่อวันที่ 22 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 คุณแม่ยุ่นปวะเคสังมีอาการแขนขาอ่อนแรง อย่างเห็นได้ชัด ลูกหลาน จึงนำคุณแม่ ไปรักษาที่โรงพยาบาลอำเภอแคนดง อาการหนักเกินที่จะเยียวยา จึงส่งต่อที่โรงพยาบาลจังหวัดศูนย์บุรีรัมย์ วันที่ 24 สิงหา ปี 65 คุณหมอ บอกว่า ให้ลูกหลานทำใจ อาการเกินที่จะเยียวยา ได้ประคับประคองตามอาการ มีแต่ทรงกับทรุด และทรุดลงเรื่อยๆคุณแม่ยุ่นปวะเคสังเมื่อครั้งท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านไม่ได้หวังอะไรมากมายจากลูกทั้งสามคน ท่านเพียงแต่หวังว่า ยามมีกิจหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา เมื่อถึงคราวชีพสลายวายชีวา หวังลูกช่วยปิดตาคลาสิ้นใจ ลูกที่อยู่ใกล้ก็ต่างเฝ้าดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดมิได้ขาด ส่วนลูกๆที่อยู่ไกลก็ต่างผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน มาเยี่ยมเยียนท่านบ้างอย่างสม่ำเสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่ลูกๆปฏิบัติก็คือ ลูกทุกๆคนเป็นคนดีกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ อนิจจังทุกขังอนัตตาสัพพสิ่งในโลกล้วนเป็นอนิจจัง วันที่ 14 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 19:30 น.คุณแม่ยุ่นปวะเคสัง ก็ได้จากสามี จากบุตรธิดาไปด้วยอาการที่สงบ สิริรวมอายุของท่านได้ 76 ปี แด่ดวงวิญญาณของคุณแม่ยุ่นปวะเคสังถึงแม้ว่าขณะนี้จะสิงสถิตอยู่ณ ทิพยวิมานชั้นใดได้โปรดรับรู้เถิดว่า สามีบุตรธิดาอันเป็นที่รักของท่าน ต่างเศร้าโศกและก็เสียใจ ในการจากไปของท่านในครั้งนี้ และเขาเหล่านั้นได้มาพร้อมกันณฌาปนสถานแห่งนี้เพื่อร่วม ประกอบกุศลบุญตามประเพณีในการประชุมเพลิงสรีระของท่าน อโหสิกรรมังอกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณแม่ยุ่นปวะเคสัง ได้เคยกระทำล่วงเกินต่อท่านทั้งหลายเมื่อครั้ง ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะด้วยกายกรรม ด้วยวจีกรรมหรือมโนกรรมก็ตาม ก็ขอให้กรรมล่วงเกินอันนั้นจงเป็นอโหสิกรรม ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นให้กับคุณแม่ยุ่นปวะเคสังด้วยเถิด หากกุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งคุณแม่ยุ่นปวะเคสังได้เคยกระทำไว้ได้เคยสร้างสมไว้นั้นเมื่อครั้ง ยังมีชีวิตอยู่ ประกอบกับบุญกุศลใดๆ ที่ญาติพี่น้อง บ้านป่ามัน พี่น้องบ้านนกเรียนและก็บ้านใกล้เรือนเคียงได้ร่วมกันประกอบการในงานนี้ ขอจงเป็นกุศลปัจจัยให้เป็นพลังอำนวยผลดล ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ยุ่นปวะเคสังผู้วายชนจงประสบสันติสุขในสุคติทิพยวิมานสมดังเจตนาอุทิศทุกประการ เทิน สาธุ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับเพื่อเป็นการแสดงความเคารพและไว้อาลัย ในการจากไปของคุณแม่ยุ่นปวะเคสังผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนการประกอบพิธีฌาปนกิจประชุมเพลิง กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติญาติพี่น้องทุกๆท่านที่อยู่ด้านในศาลาต่อหน้าพระสงฆ์ได้โปรดนั่งสงบนิ่งส่วนท่านที่อยู่ด้านนอกศาลานะครับได้โปรดยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยอุทิศกัลปนาผล ให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่ยุ่นปวะเคสังเป็นเวลาอันสมควร โอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ